ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์แมนเชสเตอร์ซิตี้เริ่มต้นกันที่ สวัสดีครับแฟนๆ เรือใบสีฟ้าทุกท่าน กลับมาเจอกันอีกแล้วกับการอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมรักของเรานะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดคงหนีไม่พ้นเกมบิ๊กแมตช์ที่เราบุกไปเยือนเอมิเรตส์สเตเดียมของอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งผลก็จบลงด้วยการเสมอกันไปแบบสุดดราม่า 1-1 ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทำเอาแฟนๆ นั่งกันไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียว เรื่องของเรื่องก็คือเราออกสตาร์ทได้อย่างสวยหรูเลยครับ ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนอย่างรวดเร็วตั้งแต่นาทีที่ 9 จากฝีเท้าของดาวยิงตัวเก่งอย่างเออร์ลิงฮาลันด์ตอนนั้นก็คิดในใจแล้วว่า เอ้า วันนี้งานสบายแล้วมั้ง แต่ที่ไหนได้ครับ เกมมันไม่ง่ายอย่างที่คิด อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าก็สู้ยิบตาเลยล่ะครับ แล้วสุดท้ายความพยายามของพวกเขาก็มาสำเร็จผลในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 3 เมื่อตัวสำรองอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่ มายิงประตูตีเสมอให้กับเจ้าบ้านได้สำเร็จ เรียกได้ว่าอกหักกันตอนท้ายเกมเลยทีเดียวครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าผลการแข่งขันในเกมนี้ ก็คือแท็กติกและวิธีการเล่นของทีมเรานี่แหละครับ ใครที่ได้ดูเกมจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันนั้นเนี่ยเล่นผิดหูผิดตาไปจากเดิมแบบสุดๆ ปกติเราจะคุ้นเคยกับทีมที่ครองบอลบุกแหลก แต่เกมนี้สถิติมันฟ้องครับว่าเรามีเปอร์เซ็นต์การครองบอลแค่ 32.8%เท่านั้นเอง ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าเป็นสถิติการครองบอลที่ต่ำที่สุดในเกมลีกสูงสุดสำหรับทีมที่คุมโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลาตลอดอาชีพการเป็นผู้จัดการทีมของเขาเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าทีมของเป๊ปจะมาเล่นสไตล์ตั้งรับลึก หรือที่แฟนบอลชอบแซวกันว่าจอดรถบัสนั่นแหละครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วทำไมเป๊ปถึงเลือกจะเล่นแบบนี้ล่ะ เรื่องนี้มีที่มาที่ไปครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของความอ่อนล้าของนักเตะ ก่อนเกมนี้เราเพิ่งผ่านเกมหนักกับนาโปลีในศึกฟุตบอลยุโรปมาหมาดๆ แถมแบร์นาโดซิลวาก็เคยออกมาบ่นเรื่องโปรแกรมการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกที่ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เสียเปรียบก่อนเจออาร์เซนอลด้วย พอร่างกายนักเตะไม่เต็มร้อยแบบนี้ การจะไปเปิดเกมแรกแบบเต็มสูบก็อาจจะเป็นเรื่องที่เสี่ยงเกินไป เป๊ปเลยเลือกที่จะให้ทีมเล่นแบบรัดกุม รักษารูปทรงในเกมรับให้เหนียวแน่น แล้วอาศัยจังหวะสวนกลับเร็ว โดยใช้ความเร็วของนักเตะอย่างกองหน้าเออร์ลิงฮาลันด์ปีกเชเรมี่โดกู และกองกลางที่ชานี่ไรส์เดอร์ในการโจมตี ซึ่งแท็กติกนี้ก็เกือบจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนะครับ ถ้าไม่มาโดนทีเด็ดของมาร์ติเนลลี่ในช่วงท้ายเกมซะก่อน หลังจบเกมเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยครับ เขายอมรับแบบแมนๆเลยว่าจำเป็นต้องให้ทีมเล่นแบบนี้จริงๆ เป๊ปชื่นชมความยืดหยุ่นและความทุ่มเทในเกมรับของลูกทีมว่าทำได้อย่างมหัศจรรย์ fantastic ไม่อย่างนั้นคงไม่รอดกลับมาแน่ๆ เขายอมรับว่าในวันนั้นอาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีกว่า และซิตี้จำเป็นต้องเอาตัวรอด survive ให้ได้ เป๊ปถึงกับพูดติดตลกว่า ตอนนี้ผมกลายเป็นทีมแห่งการเปลี่ยนเกมรับเป็นรุกไปแล้ว Now I am a transition team เขายังบอกอีกว่า เขาเองก็รู้สึกอึดอัดและไม่ชอบที่ต้องเล่นแบบนี้หรอกนะ เขาอยากจะให้บอลอยู่ใกล้ๆประตูของดาวิดรายาผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลมากกว่าที่จะมาป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูของจิจี้ดอนนารุมมาผู้รักษาประตูของเรา แต่เป๊ปก็ย้ำชัดเจนนะครับว่า นี่เป็นเพียงวิธีการเฉพาะกิจเพื่อผลการแข่งขันเท่านั้น ไม่ใช่แนวทางใหม่ของทีมในอนาคตอย่างแน่นอน ปรัชญาการทำทีมหลักๆ ของเขายังคงการครองบอลเพื่อคุมเกมเหมือนเดิม สิ่งที่เขาต้องการเห็นในฤดูกาลนี้ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่คือสปิริตของทีมที่กลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งต่างหาก ถึงแม้ว่าเป๊ปจะไม่ชอบใจสไตล์การเล่นแบบนี้เท่าไหร่ แต่เกมนี้มันก็ทำให้เราได้เห็นอีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจของทีมนะครับ นั่นก็คือตอนนี้เรามีอาวุธใหม่อยู่ในคลังแล้ว นั่นคือความสามารถในการตั้งรับลึกอย่างมีวินัย แล้วก็สวนกลับได้อย่างเฉียบขาดและมีประสิทธิภาพ ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นทางเทคนิคที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์และคู่ต่อสู้ นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการลุ้นแชมป์ระยะยาวก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ในขณะที่เรากำลังพูดถึงแท็กติกของเรา ก็ต้องให้เครดิตฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ เพราะเกมนี้ทำให้มิเกลอาร์เตต้าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมาเลย เขากลายเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่สามารถคุมทีมเจอกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาในลีกติดต่อกัน 5 นัด แล้วไม่แพ้เลยแม้แต่ครั้งเดียว สถิติ 5 นัดหลังสุดในลีกที่เราเจอกับอาร์เซนอลกลายเป็นว่าอาร์เซนอลชนะไป 2 ครั้ง และเสมออีก 3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่เป๊ปพาทีมเอาชนะอาร์เซนอลในลีกได้ ต้องย้อนกลับไปถึงเดือนเมษายนปี 2023 เลยทีเดียว ต้องยอมรับจริงๆครับว่าลูกศิษย์คนนี้เริ่มจะทันเกมของอาจารย์เข้าไปทุกทีแล้ว นอกจากสถิติของกุนซือแล้ว นักเตะที่ยิงประตูตีเสมอให้อาร์เซนอลอย่างกาเบรียลมาติเนลลี่ ก็มีสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆ เวลาเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขามีส่วนร่วมกับประตูในพรีเมียร์ลีกที่เจอกับทีมของเป๊ปไปแล้วถึง 4 ครั้ง ยิง 2 แอสซิสต์2ซึ่งมากกว่าผู้เล่นอาร์เซนอลทุกคนนับตั้งแต่เป๊ป
เข้ามาคุมทีมในปี 2016 เลยด้วย แถมยังมีอาถรรพ์อีกว่า ถ้าเกมไหนในลีกที่มาร์ติเนลลี่ยิงประตูได้ อาร์เซนอลจะไม่เคยแพ้เลย ชนะ 30 เสมอ 8 เรียกได้ว่าเป็นตัวแสบของเราอย่างแท้จริงเลยครับ อย่างไรก็ตาม ในฝั่งของอาร์เซนอลเอง ก็มีจุดที่ต้องกลับไปทำการบ้านเช่นกัน โดยเฉพาะการสนับสนุนกองหน้าตัวใหม่ค่าตัว 55 ล้านปอนด์อย่างวิกเตอร์เคียวเคเรส ที่ในเกมนี้ไม่มีโอกาสยิงประตูเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งตัวของอาร์เตต้าเองก็ยอมรับว่าทีมต้องป้อนบอลให้เขาได้ดีกว่านี้ แต่เรื่องที่น่ากังวลใจที่สุดสำหรับแฟนๆ เรือใบสีฟ้า น่าจะเป็นข่าวที่ตามมาหลังจากเกมนี้ครับ เพราะล่าสุดเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ออกมาเปิดเผยถึงอาการบาดเจ็บของดาวยิงตัวเก่งของเราอย่างเออร์ลิง ฮาแลนด์ซึ่งก็ถือเป็นการเปิดบัญชีนักเตะบาดเจ็บของทีมไปอีกราย ก่อนที่เราจะมีโปรแกรมสำคัญในการไล่ล่าแชมป์ลีกคัพรออยู่ ก็ต้องมาภาวนากันแหละครับว่า อาการของฮาแลนด์จะไม่หนักหนาสาหัส และสามารถกลับมาช่วยทีมได้โดยเร็วที่สุด มุมมองส่วนตัวสำหรับผมแล้วนะครับ เกมเสมออาร์เซนอล1-1 นัดล่าสุดนี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่การแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน แต่มันคือเกมที่สะท้อนภาพหลาย ๆ อย่างของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดเกมหนึ่งเลยก็ว่าได้ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือ ปรัชญาที่ยืดหยุ่นของเป๊ป ควาดิโอลา เราทุกคนรู้ดีว่าเป๊ปคือเจ้าพ่อแห่งฟุตบอลติกี้ตาก้า คือผู้จัดการทีมที่ยึดมั่นในอุดมการณ์การครองบอลเป็นหัวใจสำคัญในการทำทีม การได้เห็นทีมของเขาลงไปเล่นในสนามด้วยสถิติครองบอลแค่ 32%มันเป็นอะไรที่ช็อกความรู้สึกแฟนบอลทั่วโลก มันเหมือนกับการเห็นเชฟมิชลินสตาร์ระดับโลก หันมาเสิร์ฟบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แต่นั่นแหละครับ บางครั้งในสถานการณ์ที่บีบคั้น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการประทังชีวิตให้อยู่รอด เกมนี้เป๊ปไม่ได้เลือกเล่นแบบนี้เพราะเขาหมดศรัทธาในปรัชญาของตัวเอง แต่เขาเลือกเล่นแบบนี้เพราะมันคือทางรอดที่ดีที่สุดในสถานการณ์นั้น ทีมกรอบมาจากเกมยุโรป นักเตะหลายคนไม่สมบูรณ์ การบุกไปเยือนทีมที่กำลังมั่นใจ และเป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์โดยตรงอย่างอาร์เซนอล การเลือกที่จะเล่นแบบเน้นผล จึงเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว มันแสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะและความเป็นนักปฏิบัติ pragmatist ที่พร้อมจะโยนตำราทิ้งชั่วคราว เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า นั่นคือการไม่แพ้กลับออกมา สิ่งที่ 2 คือ อาวุธใหม่ที่ทรงพลัง การเล่นเกมรับแล้วสวนกลับไม่ใช่เรื่องใหม่ในโลกฟุตบอล แต่การที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพขนาดนี้ต่างหากที่น่าสนใจ เราได้เห็นแล้วว่าเมื่อทีมจำเป็นต้องเล่นในรูปแบบนี้ เรามีเครื่องมือที่พร้อมจะสร้างความอันตรายได้เสมอ ความเร็วจัดจ้านของปีกอย่างเชเรมี่โดกู พละกำลังและการจบสกอร์ที่เฉียบขาดของกองหน้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ หรือแม้กระทั่งการวิ่งสอดทะลุจากแถว 2 ของกองหลังอย่างทิชานี่ไรชเดอร์ ทั้งหมดนี้ทำให้แผนการสวนกลับของเราไม่ใช่แค่การสาดบอลยาวไปวัดดวง แต่เป็นการโจมตีที่มีแบบแผนและอันตรายอย่างยิ่งยวด มันเหมือนกับว่าจากเดิมที่เรามีแค่ดาบคาตานะที่คมกริบในการต่อสู้ระยะประชิด เกมครองบอล ตอนนี้เรามีธนูพิษที่สามารถยิงจากระยะไกลได้อย่างแม่นยำอีกหนึ่งอย่างทำให้ทีมของเรามีความครบเครื่องและน่ากลัวมากขึ้นไปอีกระดับ สิ่งที่ 3 คือ บทพิสูจน์ทางจิตใจ การบุกไปคว้า1คะแนนจากบ้านของคู่แข่งตัวฉกาจในวันที่เราเล่นได้ไม่ดี และสภาพทีมไม่พร้อม มันให้ผลทางจิตวิทยาที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงสำหรับซิตี้มันคือ1คะแนนที่ล้ำค่า มันคือการแสดงให้เห็นถึงสปิริตและความทรหด resilience ที่เป๊ปย้ำนักย้ำหนาว่าเขาอยากเห็นมันกลับมาในฤดูกาลนี้ มันคือการส่งสารไปยังคู่แข่งทุกทีมว่า แม้ในวันที่เราไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด เราก็ยังเป็นทีมที่แพ้ยากอยู่ดี ในทางกลับกันสำหรับอาร์เซนอลมันอาจจะรู้สึกเหมือนกับการทำหายไป 2 คะแนน พวกเขาครองเกมได้เหนือกว่า มีโอกาสมากกว่า แต่ก็ไม่สามารถปิดเกมได้ การที่มิเกล อาร์เตต้าไม่แพ้เป๊ปมา 5 นัดรวดในลีก คือพัฒนาการที่ยอดเยี่ยม แต่ก้าวต่อไปที่ท้าทายกว่าก็คือ เขาจะเปลี่ยนจากไม่แพ้ไปสู่การเอาชนะในเกมที่สำคัญแบบนี้ได้อย่างไร นี่คือโจทย์ข้อต่อไปของพวกเขา และสุดท้ายคือความกังวลเรื่องเออร์ลิง ฮาแลนด์ ข่าวอาการบาดเจ็บของเขาที่ออกมาหลังเกม คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุด เพราะแผนการเล่นทั้งสองรูปแบบที่เราพูดถึงมานี้ มีเขาเป็นศูนย์กลางทั้งสิ้น ในแผนการครองบอลเขาคือตัวจบสกอร์ในกรอบเขตโทษที่หาคนเทียบได้ยาก ในแผนการสวนกลับ เขาคือเป้าหมายในการพักบอลและเป็นตัววิ่งทะลุลายแนวรับที่กองหลังทุกคนต้องผวา การขาดเขาไปย่อมส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการรุกของทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามคือ หากเขาต้องพักไปจริง ๆ เป๊ปจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เราจะได้เห็นการกลับมาของระบบ False Nine อีกครั้งหรือไม่ หรือจะมีดาวรุ่นคนไหนที่ได้รับโอกาสให้ก้าวขึ้นมา นี่คือบททดสอบสำคัญอีกครั้งหนึ่งของทีมในฤดูกาลนี้ โดยสรุปแล้ว 1 คะแนนจากเอมิเรตส์สเตเดียมในเกมนี้ อาจจะกลายเป็น 1 คะแนนที่มีค่ามหาศาลเมื่อถึงตอนท้ายของฤดูกาล มันไม่ใช่แค่ผลเสมอธรรมดา
แต่เป็นเกมที่เผยให้เห็นถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เติบโตขึ้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้น และพร้อมที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อป้องกันบัลลังก์แชมป์ของพวกเขาเอาไว้ให้ได้ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ